สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากเมืองขุนแผนแดนยุทธหัตถีสุพรรณบุรีบ้านเรานะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระค่ะ นงเยาว์เลยพาทุกคนมาร่วมทำบุญกันค่ะ และสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดอยู่ แต่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น ผู้คนจึงเริ่มออกมาทำบุญกัน แต่ก็ยังมีการเว้นระยะห่างกันอยู่นะคะ ทำบุญแล้วก็สบายใจ ไปค่ะ หลังจากทำบุญเสร็จเราก็ไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำกันต่อ อะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และกิจกรรมดังกล่าวที่ว่าก็คือการทำหน่อไม้ดองและการทำหน่อไม้ต้มยานางนั่นเองค่ะ โดยฝีมือของแม่นงเยาว์นั่นเองท่านแทม กรรมวิธีในการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ปอกปอกหั่นหั่นแกะแกะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ หน่อไม้ที่ได้นี่นะคะ ขนาดใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าขายเป็นกิโลก็จะขายกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะคะ มาอุดหนุนกันได้ค่ะ ของดีราคาถูกมีอยู่ในสุพรรณบุรีบ้านเรานะคะ เมืองขุนแผนแดนยุทธหัตถีสุพรรณบุรีบ้านเรา โฆษณาอีกนิดหนึ่งเพื่อความสบายใจค่ะ การแปรรูปผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะ แม่นงเยาว์ก็จะเอาไปทำเป็นหน่อไม้ดอง แล้วก็จะเอาไปต้มย่านางเป็นบางส่วนค่ะ หลายๆคนอาจจะแบบยังไม่เคยเห็นใบย่านางนะคะ เดี๋ยวนงเยาว์จะพาไปดูค่ะ ว่าใบย่านางมันขึ้นตรงไหนบ้างอะไรยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือเถาใบย่านางค่ะ ปกติใบย่านางนะคะ จะขึ้นอยู่ตามเอ่อริมรั้วหรือว่าตามพื้น ซึ่งตามต่างจังหวัดหรือบ้านนอกอย่างที่บ้านนงเยาว์นะคะ จะหาได้ง่ายๆเลยค่ะ และที่เห็นต่อไปนี้นะคะ ก็คือใบย่านางค่ะ ปกติใบย่านางเนี่ยค่ะจะเป็นพืชเถานะคะ ที่สามารถอยู่ตามรั้วหรือว่าเอ่อขึ้นอยู่ตามพื้นดินก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บมาล้างค่ะ แล้วก็จะนำไปโขลก จริงๆจะโขลกก็ได้นะคะ หรือจะขยำก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นแบบน้ำสีเขียวๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปต้มใส่ในหน่อไม้ จะได้เป็นหน่อไม้ต้มใบยะนางค่ะ น้ำแล้วก็นำมาตำตำโขลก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 ตำตำ ขยำขยำยิ่งข้นยิ่งดี เพราะจะทำให้เอ่อหน่อไม้ต้มย่านางเนี่ยมีรสชาติหวานนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกมา คนแก่ที่บ้านของนงเยาว์บอกว่าน้ำย่านางเนี่ยค่ะ ขยำข้าวกินแล้วจะอร่อย ก็ยังไม่เคยลองสักทีนะคะ เขาบอกมาแบบนั้น สรรพคุณของใบย่านางเนี่ยค่ะ นงเยาว์ฟังแล้วก็แบบประมาณเหมือนยาผีบอกเลยค่ะ ป้องกันโรคได้สารพัด สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นต้มหน่อไม้ใบย่านางเรียบร้อยแล้วนะคะ นงเยาว์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของนงเยาว์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ